สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูเอ็มแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง Future Simple Tense ไปชมกันเลยค่ะ Future Simple Tense อนาคตกาล หลักการของ Future Simple Tense คือการที่กริยาแสดงเวลาหรือบอกเล่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยสามารถใช้ Future Simple will หรือ shall และ be going to ในการใช้ Future Simple Tense will shall เราใช้เมื่อ หนึ่ง เป็นข้อมูล เป็นความจริงที่เกิดขึ้น ตามวิถีโดยไม่มีการบังคับ หรือเป็นแบบนั้นเสมอ ตัวอย่างเช่น Peter will be fifteen next Tuesday. Peter จะอายุ สิบห้า ปีในวันอังคารหน้า เป็นวันเกิดปีเตอร์ อายุก็จะเพิ่มขึ้น คือเป็นไปตามความจริง ตามวิถี I will travel to Canada next month. ฉันจะเดินทางไปแคนาดาในเดือนหน้า สอง ตัดสินใจในขณะที่พูด หรือไม่ได้วางแผนมาก่อน ตัวอย่างเช่น I'm cold. I've closed the window. ฉันหนาว ฉันจะปิดหน้าต่าง อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ I left the windows open in my car. I will close it now. ฉันเปิดหน้าต่างรถทิ้งไว้ ฉันจะไปปิดมัน สาม คาดเดาเหตุการณ์ สมมุติ คาดหวังอนาคตด้วยความรู้สึก หรือตามความคิด เราจะเจอคำที่บ่งชี้บ่อยๆนะคะ เช่น I think, I hope, I'm sure, I'm afraid ตัวอย่างเช่น I think you will win the singing contest. ฉันคิดว่าคุณจะชนะการแข่งขันร้องเพลง I'm sure Emma will come here. ฉันแน่ใจว่าเอมม่าจะมาที่นี่ It will probably rain tonight, I guess. ฉันเดาว่าฝนน่าจะตกคืนนี้นะ สี่ เชื้อเชิญหรือขอร้อง ตัวอย่างเช่น Will you come to dance with me? คุณจะไปเต้นรำกับฉันไหม ห้า สัญญาว่าจะทำในอนาคต เช่น I will give up smoking. ฉันจะเลิกสูบบุหรี่ We will not fail. เราจะไม่ล้มเหลว He promises he will not do it again. เขาสัญญาว่าเขาจะไม่ทำมันอีก ในบทเรียนนี้เราจะพูดเรื่อง be going to เพียงนิดเดียวนะคะ เราจะใช้ be going to เมื่อ หนึ่ง ตัดสินใจล่วงหน้าแล้ว วางแผนมาก่อน ตัวอย่างเช่น Nan is going to visit Tom next Monday. Nan กำลังจะไปเยี่ยมทอมในวันจันทร์หน้า สอง คาดเดาเหตุการณ์อนาคตตามหลักฐานจริงเชิงประจักษ์ หรือจากสิ่งที่เห็นได้ยินในขณะนั้นๆ ตัวอย่างเช่น Look at those boys are playing football. They are going to break the window. ดูพวกเด็กชายที่กำลังเล่นฟุตบอล พวกเขากำลังจะทำกระจกแตก เรามาดูตารางเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง Future Simple และ Be going to กันค่ะ ใน Future Simple นั้นจะพูดถึงข้อเท็จจริง ข้อมูล แนะนำ ขอร้อง เชื้อเชิญ สัญญาว่าจะทำ เสนอที่จะทำ มาดูอีกตารางหนึ่งนะคะ ในส่วนของการตัดสินใจและการคาดคะเน ในส่วนของ Future Simple นั้น การตัดสินใจจะเป็นการที่ไม่ได้คิด ตัดสินใจมาก่อนที่จะพูด ส่วน be going to นั้นจะคิดและวางแผนตัดสินใจมาแล้วก่อนที่จะพูด ส่วนการคาดคะเน ในส่วนของ Future Simple นั้น คาดคะเนมาจากความรู้สึกหรือคิดเห็นนะคะ แต่ส่วน be going to นั้น จะคาดคะเนจากตามหลักฐานจริงเชิงประจักษ์เห็นได้ยินในขณะนั้น มาดูตัวอย่างการใช้ will ค่ะ ตัวอย่างข้อเท็จจริง The sun will rise tomorrow at six. พระอาทิตย์จะขึ้นพรุ่งนี้หกโมงเช้า นักเรียนจะเห็นได้ว่าพระอาทิตย์ต้องขึ้นทุกวันอยู่แล้วนะคะ นี่คือข้อเท็จจริงค่ะ มาดูการแนะนำขอร้อง Please wait here. She will return in ten minutes. กรุณารอตรงนี้ เธอจะกลับมาภายใน สิบ นาที หรือ I am tired. I think I will go to bed early tonight. ฉันเหนื่อย ฉันจะเข้านอนเร็วคืนนี้ มาดูอีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ I promise I will take good care of your car. ฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลรถของเธออย่างดี มาดูในส่วนของการตัดสินใจนะคะ They will visit their grandfather this afternoon. พวกเขาจะไปเยี่ยมคุณปู่คุณตาตอนบ่ายนี้ My father is going to buy a new car next year. พ่อจะซื้อรถใหม่ในปีหน้า ในส่วนของการคาดคะเน Look, it is going to rain soon. ดูนั่นสิ ฝนกำลังจะตก The test will be difficult. I'm going to study hard. ข้อสอบต้องยากแน่ๆ ฉันจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือ เรามาดูโครงสร้างประโยคของ Future Simple Tense will shall กันนะคะ การเลือกใช้ will หรือ shall will ใช้ได้กับทุกประธาน ไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ และ shall ก็จะนิยมใช้เป็นแบบภาษาอังกฤษแบบอังกฤษ ไม่นิยมใช้ในภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน ใช้กับ I หรือ we หรือใช้กับบุคคลสำคัญ หรือบุคคลที่มีตำแหน่งสูง ใช้ได้กับทุกประธาน ในกรณีเป็นคำสัญญา ความมุ่งมั่นที่จะทำ เป็นการชักชวน แนะนำอย่างสุภาพ เรามาศึกษาประโยคบอกเล่าและปฏิเสธนะคะ สำหรับประโยคบอกเล่า จะเป็นประธาน will บวกกริยาฐาน บวกส่วนขยาย และถ้าเป็นปฏิเสธ ก็จะเป็นประธาน will not กริยาฐาน และส่วนขยาย ส่วนขยายหมายรวมถึงกรรม หรือ object ของประโยคด้วย ในการตั้งคำถาม yes no question จะมีโครงสร้างดังนี้นะคะ จะมี will ตามด้วยประธาน บวกกริยาฐาน และส่วนขยาย แล้วอย่าลืมเครื่องหมาย question mark นะคะ ส่วนการตอบนะคะ ถ้าบอกว่าใช่ ก็จะเป็น yes บวกสรรพนาม บวก will และถ้าไม่ใช่ก็จะเป็น no ตามด้วยสรรพนาม จะเป็น will not หรือ won't การตอบรับของ yes no question ก็จะต้องขึ้นด้วย yes หรือ no และให้ใช้สรรพนาม I you we they he she it แทนประธานเสมอ และมักใช้รูปย่อปฏิเสธของกริยาช่วย won't มากกว่ารูปเต็ม ในการตั้งคำถาม ดับเบิลยู เอช question ก็จะมี question word will บวกประธาน บวกกริยาฐาน แล้วตามด้วยส่วนขยาย และอย่าลืมเครื่องหมาย question mark นะคะ ส่วนในแบบที่สองนะคะ ใช้กับคำขึ้นต้นคำถาม question word ที่ถามถึงประธาน เช่น who หรือ what ก็จะเป็น question word ตามด้วย will ตามด้วยกริยาฐาน และส่วนขยาย แล้วจบด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ ดังตัวอย่างประโยคเช่น Who will win the football match tomorrow evening? ใครจะชนะการแข่งขันฟุตบอลเย็นพรุ่งนี้ I think Liverpool. ผมคิดว่าเป็นลิเวอร์พูล When will you finish your work? คุณจะทำงานเสร็จเมื่อไหร่ In around half an hour. ในอีกราวครึ่งชั่วโมง ในการตอบมักใช้รูปประโยคบอกเล่าของ Future Simple ในการตอบ และเน้นตอบให้ตรงกับคำขึ้นต้นคำถาม question word ใช้สรรพนาม I you we they he she it แทนประธานเสมอ ยกเว้นคำถามที่ถามถึงประธานหรือกรรม เช่น who what บางกรณี หรือ whom มาดูการใช้ shall กันค่ะ การพูดถึงอนาคตจะใช้ในภาษาอังกฤษแบบอังกฤษเท่านั้น โดยจะใช้ถ้าประธานของประโยคเป็น I และ we รูปโครงสร้างประโยคทุกชนิดใช้เหมือน will คือ shall บวกกริยาฐาน ในรูปย่อของ shall not shan't แต่ไม่ค่อยนิยมใช้นะคะ ควรหลีกเลี่ยง มีตัวอย่างประโยคเช่น I shall go home when the school is over. ฉันจะกลับบ้านเมื่อโรงเรียนเลิก When shall we see each other again? เมื่อไหร่เราจะพบกันอีก เราจะพบการใช้ shall เมื่อมีความหมายแฝงอื่นมากกว่าการบอกอนาคตนะคะ เช่นการตั้งปณิธาน ความตั้งใจที่แน่วแน่ ที่ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดในอนาคต คำสัญญาในอนาคต ซึ่งเราจะไม่เรียนในบทนี้ ข้อควรรู้การใช้ shall ในแบบอื่น ๆ ที่นักเรียนจะพบบ่อย ๆ คือการเชิญชวน หรือขอความเห็น เช่น Shall we go to a party? ไปงานเลี้ยงกันไหม Where shall we have lunch? เราจะไปทานอาหารกลางวันที่ไหนดี และข้อควรจำนะคะ ถ้าเริ่มคำถามโดยใช้ด้วย future simple หรือ be going to ให้ใช้รูปแบบไวยากรณ์นั้น ๆ ไปตลอด ไม่เปลี่ยนไปมา มาดูตัวอย่าง adverb of time ที่บ่งชี้ความเป็นอนาคต ที่ใช้กับ future simple นะคะ Tomorrow พรุ่งนี้ next ต่อไป soon เร็วๆนี้ shortly เร็วๆนี้ later ทีหลัง เร็วๆนี้ in the future ในอนาคต in minutes ภายในนาที the day after tomorrow วันมะรืน มาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่านะคะ I will call you when I get home. ฉันจะโทรหาคุณเมื่อฉันถึงบ้าน Pam will wash her clothes tonight. แพมจะซักเสื้อผ้าของเธอคืนนี้ มาดูตัวอย่างประโยคปฏิเสธกันค่ะ I will not call you when I get home. ฉันจะไม่โทรไปหาคุณเมื่อฉันถึงบ้าน Pam will not wash her clothes tonight. แพมจะไม่ซักผ้าของเธอคืนนี้ มาดูตัวอย่างคำถาม yes no question นะคะ Will you call me when you get home? คุณจะโทรหาฉันไหมเมื่อคุณกลับถึงบ้าน Yes, I will. Will Pam wash her clothes tonight? แพมจะซักผ้าไหมคืนนี้ No, she won't. ไม่ เธอจะไม่ทำ มาดูตัวอย่างคำถาม W H question นะคะ When will you call me? เมื่อไหร่คุณจะโทรหาฉัน I will call when I get home. ฉันจะโทรหาคุณเมื่อฉันถึงบ้าน What will Pam do tonight? แพมจะทำอะไรคืนนี้ She will wash her clothes. เธอจะซักผ้าคืนนี้ หลังจากที่นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอออนไลน์เรื่อง Future SimpleAffirmative,Negative Question แล้ว ครูจะมีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมให้นักเรียนพิมพ์ใบกิจกรรมออกมาทำนะคะ หรือถ้านักเรียนคนไหนไม่สามารถพิมพ์ใบกิจกรรมออกมาทำได้ ให้นักเรียนทำใส่กระดาษที่นักเรียนสามารถหาได้ หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูป แล้วส่งมาตามแพลตฟอร์ม ตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ